ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານເນາະ ແລະ ມື້ນີ້ເນາະ ກຸ້ງຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງຄວາມຕຶງຄຽດຂອງຊາຍແດນໄທ ແລະ ພະມ້າ ເຊິ່ງວ່າຫຼາຍໆສື່ຂ່າວ ຫຼາຍໆຊ່ອງເນາະ ເພິ່ນໄດ້ເອົາມາອອກຂ່າວເນາະ ເຮັດໃຫ້ກຸ້ງເອງກໍຫາກໍຮູ້ວ່າມັນມີຄວາມຂັດແຍ່ງເນາະ ຫຼືວ່າປະເດັນນີ້ມາຫຼາຍສິບປີແລ້ວ ເຊິ່ງວ່າກອງທັບ ຫຼືວ່າຊົນກຸ່ມນ້ອຍທີ່ເອີ້ນວ່າກຸ່ມວ້າແດງ ເຊິ່ງວ່າເປັນຊຸມຊົນທີ່ວ່າຍ້າຍແບບເຄື່ອນທັບມາຕັ້ງຖິ່ນຖານຢູ່ເຂດຊາຍແດນຂອງ ທີ່ວ່າເປັນຊາຍແດນຂອງໄທ ເຊິ່ງວ່າໄທເພິ່ນກໍມີເຂດແດນທີ່ຊັດເຈນ ເຊິ່ງວ່າຈະມີການເຈລະຈາ ຫຼັງຈາກເຈລະຈາແລ້ວຈະມີການ ຖ້າວ່າເຈລະຈາບໍ່ລົງລອຍ ຫຼືວ່າເຈລະຈາສາມລະດັບບໍ່ສຳເລັດເນາະ ກໍອາດຈະເກີດຄວາມຮຸນແຮງໄດ້ ແລະ ເລື່ອງລາວນີ້ຈະເປັນແນວໃດ? ມື້ນີ້ເນາະ ກຸ້ງຈະໄປເບິ່ງຂ່າວນີ້ນຳກັນເນາະ ທີ່ວ່າເປັນປະເດັນທີ່ວ່າຫຼາຍຄົນໃຫ້ຄວາມສົນໃຈ.
หลังจากที่ชายแดนด้านอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศเมียนมา เริ่มตึงเครียดขึ้นหลังจากที่กองทัพว้าแดงได้ส่งทหารและอาวุธเข้ามาเพิ่มเติมในฐานที่มั่น ทำให้กองทัพไทยต้องเคลื่อนปืนใหญ่และอาวุธหนักเข้ามาประชิดเช่นกัน ด้านพลตรีธนาธิป สว่างแสง โฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวว่า ข่าวกองกำลังว้าแดงรุกข้ามชายแดนเข้ามาฝั่งไทยนั้น เรื่องนี้ไม่มีอะไรเลย กองกำลังทหารไทยอยู่กับว้าแดงมาตั้งแต่ปี 2540 อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่เมื่อเขาเข้ามาเราก็พยายามผลักดันกลับไป ซึ่งมีการพูดคุยกันตลอด พื้นที่ตรงนั้นไม่มีคนพักอาศัยอยู่ เป็นโนแมนแลนด์ เต็มไปด้วยป่าและภูเขา ไม่มีเส้นแบ่ง ยืนยันได้ว่าไม่มีการปะทะ หรือการใช้กำลังกันอย่างที่เป็นข่าว และข่าวการตั้งปืนใหญ่ก็เป็นเฟกนิวส์ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่า ว้าแดงได้ปฏิเสธข้อเรียกร้องของกองทัพไทย ที่จะให้กองกำลังว้าถอนตัวจากค่ายทหาร 9 จุดตามแนวชายแดนที่มีข้อพิพาทกับไทย กองทัพว้าปัจจุบันได้ควบคุมเขตปกครองตนเองในรัฐฉาน ได้มีกำหนดให้เมืองท่าขี้เหล็ก อำเภอเมืองสาด เมืองตวน ฮเวออ และเมืองปอปา คะอิน ซึ่งทั้งหมดอยู่ใกล้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นส่วนหนึ่งของเขตทหารที่ 171 ทั้งนี้ผู้นำของกองทัพได้พบปะกับเจ้าหน้าที่กองทัพบกไทย ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 18-19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เพื่อหารือเกี่ยวกับความตึงเครียดตามแนวชายแดน หลังจากนั้นทางการไทยก็เรียกร้องให้กองทัพว้าถอนตัวจากด่านหน้าของกองทัพเก้าแห่ง ภายในวันที่ 19 ธันวาคม แต่วันที่ 26 ที่ผ่านมากลุ่มกองกำลังว้าอ้างว่าการถอนกำลังต้องมาจากการตัดสินใจซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาทวิภาคีอย่างเป็นทางการเท่านั้นและอ้างถึงประเด็นนี้ไปยังรัฐบาลทหารเมียนมาซึ่งยึดอำนาจผ่านการรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ปัจจุบันรัฐบาลทหารเมียนมาให้ความสนใจเพียงน้อยนิดในประเด็นเรื่องความตึงเครียดระหว่างกองทัพว้าและรัฐบาลไทยอย่างไรก็ดีจากการสัมภาษณ์ดร.ปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระดับแถวหน้าและอดีตที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเปิดเผยถึงสถานการณ์ว้าแดงว่าได้เข้ามาอยู่เขตชายแดนไทยกว่า 20 ปีมาแล้วกระทั่งกองทัพภาคที่ 3 ได้ยื่นเส้นตายกดดันให้ออกจากพื้นที่ภายในวันที่ 18 ธันวาคมโดยว้าแดงเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่นอกเขตชายแดนไทยเพียงไม่กี่คนแต่ต่อมามีการขยายฐานปฏิบัติการมากขึ้นเรื่อยๆกระทั่งรุกล้ำชายแดนไทยทำให้ทางการไทยต้องผลักดันออกไปอย่างไรก็ตามที่ผ่านมามีการพูดคุยเจรจาผ่านคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นหรือที่เรียกว่า TBC มาจนถึงการประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาคในการที่จะผลักดันอย่างเป็นระบบตามแผนที่ได้วางไว้ขณะเดียวกันก็ยังรอคำตอบจากกองกำลังว้าแดงที่ต้องแจ้งให้หน่วยเหนือทราบว่าจะขยับฐานออกไปหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นมานานแล้วแต่ก็เป็นเพราะความไม่ชัดเจนเรื่องของพรมแดนทำให้ฝั่งว้าแดงและเมียนมาเข้าใจคลาดเคลื่อน แต่ขณะที่ทางการไทยมีพิกัดแผนที่ชัดเจนยืนยันได้จึงจำเป็นต้องขับว้าแดงออกจากพื้นที่ดังกล่าวแต่ถ้าอีกฝ่ายมีการยืนยันเรื่องอาณาเขตที่แตกต่างกันก็จะต้องมีการเจรจาระดับสูงขึ้นไปอีกครั้ง
ก็มีการพัฒนาขยายฐานปฏิบัติการมากขึ้นเรื่อยๆกองพลน้อยที่ 778 ที่ได้ตั้งเมื่อ 20 ปีก่อนขณะนี้ได้ขยายฐานกว้างมากขึ้นมากขึ้นและในที่สุดก็ เข้ามานะครับ ลุกล้ำพื้นที่ของเรานะครับทำให้ทางไทย ต้องดำเนินการนะครับในการที่จะผลักดันกลับอย่างเป็นระบบตามที่เราได้วางแผนไว้นะครับมีการเจรจาพูดคุยผ่านคณะกรรมการ ชุดต่างๆในระดับท้องถิ่นนะครับ กรรมการ TBC นะครับแล้วก็ JBC นะครับแล้วก็ขณะนี้ก็ยังมี การรอคำตอบนะครับของทางฝ่าย กองทัพสหรัฐว้าหรือว่ากองทัพว้าแดงเนี่ยนะครับที่จะต้องแจ้งให้กับทางหน่วยเหนือเขาทราบแล้วก็ขยับฐานปฏิบัติการตรงนี้กลับเข้าไปให้เหมาะสมนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ มานานแล้วแต่ว่าเนื่องจากความไม่ชัดเจนของเรื่องของพรมแดนทำให้ทางฝั่ง ว้าแล้วก็ทางฝั่งพม่าเนี่ยอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกับเรานะครับซึ่งเราก็ยืนยันชัดเจนเรามีพิกัด นะครับเรามี แผนที่นะครับแต่ว่าทางฝั่ง ว้าก็ดีทางฝั่งทหารพม่าก็ดี อยู่ในสถานการณ์การสู้รบเพราะฉะนั้นการพูดคุยแล้วก็ดำเนินการ กับเรานะครับในหน่วย ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยในฐานปฏิบัติการหน่วยชก.หรือว่าหน่วยของกองทัพภาคนะครับซึ่งมีขั้นตอนในการพูดคุยแล้วก็มีหลักฐานบันทึก
ต่อข้อถามที่ว่าว้าแดงเป็นเพียงชนกลุ่มน้อยไม่ได้เป็นรัฐดังนั้นการเจรจาจะมีความชอบธรรมและเป็นไปได้หรือไม่ดร.ปณิธานกล่าวว่าที่ผ่านมากองกำลังของไทยมีความใกล้ชิดกับกองกำลังว้าแดงบนเขาหัวม้าเป็นอย่างดีโดยส่วนตัวเชื่อว่าปัญหาในพื้นที่ไม่น่าจะมีมากแต่หากเกิดปัญหาการสู้รบเกิดขึ้นจะส่งผลให้การสื่อสารระหว่างกองทัพว้าแดงกับกองกำลังทหารเมียนมาคลาดเคลื่อนอาจเป็นช่องว่างที่ว้าแดงไม่ตัดสินใจทำอะไรอย่างไรก็ตามการประชุมคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นไทยเมียนมาที่ผ่านมากำหนดชัดเจนว่าว้าแดงจะต้องออกจากพื้นที่ดังกล่าวแต่ว้าแดงก็อยากให้มีการประชุมระหว่างคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคซึ่งทางการไทยส่งเรื่องเสนอไปแล้วแต่สุดท้ายกลับล่าช้าเนื่องจากกองทัพเมียนมาไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับว้าแดงจึงทำให้การประชุมไม่มีความคืบหน้าไร้ทิศทางที่ชัดเจนจึงต้องส่งต่อไปที่คณะกรรมการระดับเขตแดนร่วมกันหรือ JBC เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนอีกทั้งยังต้องรอดูว่าว้าแดงจะขยับออกจากพื้นที่ในวันที่ 18 ธันวาคมหรือไม่เมื่อถามถึงประเด็นแนวทางการแก้ปัญหาที่หมักหมมมานานดร.ปณิธานกล่าวว่าต้องแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนคือ 1. เจรจาในระดับพื้นที่ซึ่งจะเป็นในส่วนของหน่วยชก.ที่คุมฐานปฏิบัติการ ที่ผ่านมาก็มีการเจรจาหลายครั้งตกลงกันว่าไม่มีการรุกพื้นที่เพิ่มและให้เตรียมถอนกำลังกลับไปส่วนเฟส 2 คือการกดดันโดยการเสริมกองกำลังและยุทโธปกรณ์เข้าไปในพื้นที่ซึ่งการกดดันมี2ระดับคือเสริมกำลังให้อีกฝ่ายมองเห็นได้ชัดเจนและอีกวิธีคือปิดช่องทางการค้าชายแดน ปัจจุบันตามรายงานพบว่าทั้งสองฝ่ายต่างเสริมกองกำลังเข้าไปกันแล้วส่วนเฟสที่3คือการใช้กำลังข้อนี้จะมีผลกระทบพอสมควรหากไม่ระวังจนเกิดความเพลี่ยงพล้ำทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดผลได้ผลเสียซึ่งวิธีนี้จะทำให้การเจรจาทั้ง3ระดับเกิดการชะงักงันและเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องคิดและตัดสินใจให้ดี
โดยการเจรจาในระดับพื้นที่ต่างๆของกองกำลังของหน่วยของฐานที่อยู่ ประชิดกันเลยนะครับ ซึ่งทำอยู่หลายครั้งแล้วก็มีรายงานเข้ามาแล้วก็ ในขั้นตอนนี้ก็ยังมีการเจรจาของหน่วย ชกซึ่งเป็นคนคุมฐานปฏิบัติการต่างๆของทั้งสอง
ครับ
ฝ่ายนะครับในระดับ TBC ตรงนี้ก็คุยกันอยู่แล้วก็มีการ
อืม
ตกลงว่าไม่มีการขยายเพิ่มแล้วก็ให้มีการเตรียมการถอนกลับ นะครับ ตรงนี้ที่ฐาน นะครับ ที่เจรจาไปที่ดอยหัวม้าแล้วก็ช่องทางไม้ลันก็เจรจาอยู่
ครับ
นี่เป็นทั้งหมดเหล่านี้เป็นขั้น
อ๋ออยู่ในขั้นตอนนี้อ๋อ
ครับเป็นขั้นตอนเจรจา
ครับ
แต่เมื่อเจรจาแล้วมันเกิดขยายออกไปและขณะนี้มันเข้าสู่ขั้นที่สองก็คือ อาจจะเริ่มขั้นตอนในการกดดัน นะครับในการกดดันเนี่ยนะครับในการกดดันก็คือว่ามีการเสริมนะครับมีการเสริม
อืม
กองกำลังและยุทโธปกรณ์เข้าไปนะครับในพื้นที่ นะครับเพื่อที่จะ กดดันนะครับอันนี้ก็เป็นการเสริม ซึ่งตามรายงานก็มีการเสริมกำลังเข้าไปทั้งสองฝ่าย
ฝั่งอ๋อฝั่งเราก็เสริมเตรียมจุดยิงปืนใหญ่ปืนคอเข้าไปฝั่งนู้นก็เห็นว่าเสริมปืนคอเข้ามาในจุด
นะครับ ครับ
ฐานของเขา
ครับ ครับครับอันนี้ก็เป็น ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือ
อืม
ควบคู่กับการเจรจาเมื่อดูสถานการณ์มันเริ่มยืดยาวแล้วก็ยังไม่มีคำตอบก็มีการกดดันการกดดันนี้ก็อาจจะเป็นสองระดับนะครับ
ครับ
ระดับ ที่เรื่องเกี่ยวกับการเสริมกำลังแล้วก็การ วางกำลังไว้ให้อีกฝ่ายมองเห็นชัดเจน ว่าเราต้องการที่จะกดดันแล้วก็อาจจะมีการกดดันในเรื่องช่องทางเข้าออก นะครับปิดช่องทาง
ครับ
นะครับช่องทางการค้าชายแดนตรงนี้มันน่าจะ อย่างดอยหัวม้าช่องทางไม้ลันอะไรพวกนี้นะครับถ้ามีการปิดมีการอะไรก็จะเป็นแรงกดดันนะครับ
ครับ
สุดท้ายขั้นตอนที่ขั้นที่ 3ก็คือการใช้กำลัง
ครับ อืม
นะครับการใช้กำลังเข้าไปเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้มีผลกระทบ นะพอสมควรถ้าเกิดว่า ไม่ระวังแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพลี่ยงพล้ำกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะมีผลได้ผลเสีย นะครับแล้วก็จะทำให้การเจรจา ใน3ระดับนั้นชะงักงานไปอีกทั้ง TBC ทั้ง RBC และ JBC นะครับอันนี้ก็ต้องตัดสินใจกันให้ดีของฝ่ายรัฐบาลนะครับ
ครับ เพราะ
ແລະນັ້ນກໍເປັນສະຖານະການທີ່ເກີດຂຶ້ນໃນຕອນນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຖ້າວ່າການເຈລະຈາບໍ່ລົງລອຍ ຫຼືວ່າເຈລະຈາກັນບໍ່ໄດ້ເນາະ ທາງດ້ານປະເທດໄທ ກອງທັບໄທກໍພ້ອມທີ່ຈະ ກຽມສົ່ງກຳລັງເນາະ ເພື່ອໄປປະເຊີນໜ້າ ແລະທາງດ້ານປະຊາຊົນໄທ ແລະກຸ້ງໄດ້ໄປເຫັນຫຼາຍໆຄອມເມັນ ກໍພ້ອມທີ່ຈະອອກໄປສູ້ຮົບເພື່ອຮັກສາພື້ນແຜ່ນດິນຂອງທາງປະເທດໄທ ແລະນີ້ກຸ້ງກໍຢາກໃຫ້ການເຈລະຈາຜ່ານໄປດ້ວຍດີເນາະ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມີການ ໃຊ້ກຳລັງທີ່ຮຸນແຮງ ເພື່ອມັນຈະເສຍຫາຍຫຼາຍໆດ້ານເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ແລະເຫດການຈະເປັນແນວໃດຕໍ່ໄປ ກຸ້ງຈະນຳມາສະເໜີຕໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ແລະມື້ນີ້ກຸ້ງຕ້ອງຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລະມື້ນີ້ຕ້ອງລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປກ່ອນເດີ້ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສຳລັບມື້ນີ້ສະບາຍດີ.